สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่แปดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับผู้ชนะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายต่อไป ส่วนผู้แพ้ตกรอบนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่แรกก็จะเป็นติงลี่เสี่ยวุฒิชิปปิ้งนะครับพบกับทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ คู่ที่สองก็จะเป็นพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะครับพบกับทางด้านไม้สังคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับไม้สังคำที่จริงตกรอบไปแล้วนะครับวันนี้ได้สิทธิ์มาสวมแทน คู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับศึกสเดชะพันธ์พบกับทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบสามนะครับวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ คู่นี้ขุนศึกเคยชนะมานะครับและคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งนะครับมังกรทองศิษย์นายกทวีปตาพงนะครับเคยพลิกชนะมาวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ แอด พี เค สองสี่ เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ผมแนะนำก็เพราะว่าที่นี่เป็นสิ่งดีๆนะครับ มีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันนะครับ มวยเสมอไม่กินมวยได้ลงไม่กินนะครับมวยขึ้นคำตัดสินคืนเงินให้กับลูกค้า และมีรางวัลน้ำใจให้กับฝ่ายที่แทงถูกไปครึ่งหนึ่ง ที่อื่นเนี่ยมวยขึ้นคำตัดสินนี่ก็แค่ คืนเงินก็จบนะครับ ที่นี่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยอยากให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับเข้าไปดูข้อมูล เรทก่อนชกสองวันสามวันเรทหลังชั่งน้ำหนักเรทระหว่างชกราคาไปถึงไหน เราจะได้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ แล้วก็ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทที่นี่ยังเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับเราใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเราเป็นตัวแทนของครอบครัวนะครับเราต้อง นำเงินนำทองกลับเข้าบ้านให้ได้นะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าในติงลี่นะครับมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดส่วนก้องชัยวัฒน์มาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ขาดไป ศูนย์จุดหก คู่ที่สองพรพิทักษ์นะครับมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดส่วนไม้สังคำนะครับ พิกัดพิกัดวันนี้ไม้สังคำต่อหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับต่อหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ไม้สังคำมาหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหกลดไป หนึ่งจุดหก โอ้ เท่ากับว่าต่อเกือบสามปอนด์เลยนะครับ คู่ที่สามขุนศึกกับเพชรเอกนะขุนศึกมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนเพชรเอก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ เท่ากับว่าต่อปอนด์หนึ่งเนี่ยไม่ไม่ถึงปอนด์นะครับ คู่เอกของรายการมังกรทองมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับลดไปปอนด์หนึ่งส่วนพรเสน่ห์มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง โอ้โห เคยแพ้มาน้ำหนักวันนี้มาขาดอีกนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นติงลี่กับทางด้านก้องชัยวัฒน์นะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่ ใครต่อรองนะครับ ขณะนี้นะครับ เก้าโมงครึ่งเนี่ยราคาไหลไปที่ก้องชัยวัฒน์เป็นต่อ ห้าสี่ แล้วนะครับ ก้องชัยวัฒน์เป็นต่อ ห้าสี่ พรพิทักษ์กับไม้สั่งคำนะครับพรพิทักษ์เป็นต่ออยู่ที่ ห้าสี่ พรพิทักษ์เป็นต่อ ห้าสี่ นะครับ ขุนศึกกับเพชรเอกเรทเปิดมาใหม่ๆขุนศึกเป็นต่อ สิบเก้า นะครับขณะนี้ไหลไป สามสอง แล้วนะครับขุนศึกเคยชนะมาวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งไหลไป สามสอง นะครับ มังกรทองพรเสน่ห์เรทเปิดมาใหม่ๆมังกรทอง สิบเก้า ขณะนี้ใครต่อรองนะครับเป็นราคาเรทประจำวันนี้ มาดูมารักมาชอบผมนะครับทิงลี่นั้นซ้อมอยู่สิทธิ์สารวัตรเสือส่วนก้องชัยวัฒน์ซ้อมอยู่สเดชาพันธ์นะครับ มวยคู่นี้ทิงลี่จะเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าถอยตั้งรับฝีมือดี ร่างกายดีนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วส่วนก้องชัยวัฒน์สูงยาวนะครับหมัดหนักศอกคม เข่าแหลมแทงเจ็บท้ายๆนี่ เดินจับเดินตี มีลุ้นตลอดนะครับ มวยคู่นี้เรทเปิดมาให้ทางด้านก้องชัยวัฒน์ซึ่งเป็นมวยเข่าเป็นต่อ ห้าสี่ ลงทุนรองนะครับ รองไปที่ติงลี่นะครับแพ้ชนะได้ออกตัวบังทุนนะครับ มวยเข่าจะมาต่อมวยหมัดเนี่ยเป็นราคาอนาคต ส่วนวิธีการเล่นนะครับเราเข้าติงลี่ไว้ก่อนต้นๆมีโอกาสเบียดนะครับมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อแน่นอนนะครับ ผมมองว่าพลิกกลับมาเป็นต่อแน่นอนค่อยตัวบังทุนเอานะครับ มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อเราค่อยตัวบังทุนเอานะครับและมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ด้วย คู่แรกนั้นลงทุนรองไปที่ติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้งนะครับคู่ที่สองของรายการวันนี้พรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะพบกับไม้สังคำสอยยิเรนกันช่าง พรพิทักษ์เนี่ย หนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมถอยตั้งรับนะครับฝีมือดีอาวุธหลากหลาย ปกตินั้นไม่กลัวมวยหมัดนะครับปกตินั้นไม่กลัวมวยหมัดวันนี้ไม้สังคำมาแทน ได้ตอบหนักสองปอนด์นะครับ น้ำหนักมาดีแต่ว่ารูปร่างก็เตี้ยกว่านิดหน่อยหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องสลับใบหน้า แต่ว่าวันนี้มาแทน ผมมองว่าต้นๆนี่เบียดนะครับเบียดแต่ว่าความมั่นคงความมาตรฐาน พรพิทักษ์ดูดีกว่า คู่นี้มีโอกาสนับน็อกได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าไม้สังคำจะน็อกได้ฝ่ายเดียวนะครับพรพิทักษ์นี่มีศอกดักรอบวกรอรอสวนนะครับหนักแรงทุกลูก มีโอกาสน้ำน็อกได้ทั้งคู่นะครับส่วนตัวผมยังชอบไปที่พรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะครับ มาดูคู่ที่สามของรายการนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์กับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเมื่อคู่นี้เคยชกกันมาเนี่ยขุนศึกพลิกชนะคะแนนและก็ขาดลอยท้ายๆขึ้นมาเพชรเอกเป็นต่อแพงนะครับแต่ว่าสู้ไม่ได้เลย วันนี้ขุนศึกเล็กมาต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับเปิดโอกาสให้แก้มือ มวยคู่นี้มันไม่ห่างนะครับไม่ห่างใกล้เคียงกัน แต่ว่าขุนศึกวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งนะครับราคาเลทไหลต่อขุนศึก ยังน่าลงทุนรองไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนอยู่นะครับแพ้ชนะมีโอกาสได้ออกตัวบังทุน และคู่เอกของรายการวันนี้นะครับมังกรทองกับพรเสน่ห์นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยพรเสน่ห์มาขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับ เคยแพ้มาด้วยนะครับมังกรทองเคยเบียดชนะมาหน้าเสือทีมงานผู้จัด วันนี้เรทเปิดมาใหม่ๆมังกรทองสิบเก้าขณะนี้เหลือใครต่อรองนะครับ ส่วนตัวผมนะครับช่วงนี้ยังชอบไปที่พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับสามไฟหลังเนี่ยต่อยไว้ดีมากนะครับผมชอบไปที่พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์นะครับ สรุปไม่รักไม่ชอบ ช่องเจ็ดสีนะครับคู่แรกชอบไปที่ติงลี่เสวุฒิชิปปิ้งนะครับหน้าเสือทีมงานของ ศิษย์สารวัตรเสือไม่ธรรมดานะครับเป็นรองหน้ารองมากครับต้นๆไปก่อนแน่นอนรองแล้วค่อยตัวบังทุนนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่พรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะครับซ้อมอยู่สอเทียนโพ บางทีก็มาซ้อมอยู่สอโชคมีชัยนะครับตัวนี้เก่งครับหนักแรงทุกลูกตัวนี้มีอนาคตนะครับรอบลึกๆผมมองว่า มีโอกาส เข้ารอบสี่คนสุดท้ายด้วยนะครับและคู่ที่สามของรายการลงทุนรองที่เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับยังไงก็ได้ออกตัวบังทุน คู่เอกของรายการวันนี้รองไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับวันนี้น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จนะครับท่านี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบเป็นมิตรแบบสุภาพ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ